ไปเร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ
ครับติดต่อเรื่องอะไรครับผม
ไม่ได้ติดต่อเรื่องอะไรครับผม ตำรวจทำงานเพื่อประชาชนก็เลยเอาของมาแจกนะครับ พ่อสาวสวยระบาดนี่ ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ นี่ผัวไปนี่
บ่มีจ้า
ไม่จีบได้ป่ะครับ ไม่จะหักแต่แพงเดี๋ยวละ
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกันการดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะอากาศหนาวเหลือเกินครับทั้งเชียงรายนะครับเนาะกำลังตื่นตอนเช้านะครับ ยังคิดบ่ออกอยู่ว่าจะเฮ็ดอิหยังดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวไปตกปลาแล้วกันนะครับ คิดไว้ก่อนว่าตกปลานะครับอยากจะตกปลาแจกนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจากคริสต์มาสแล้วนะครับอีกบ่กี่มื้อก็คริสต์มาสแล้วนะครับเอาเป็นว่าคิดกันสดๆนี่แหละตื่นขึ้นมาก็คิดกันเลยนะครับบรรยากาศจะเป็นแบบไหนจะม่วนจะฮากันแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดตัวแน่นอนนะครับครบแสนซับนะครับเพื่อนนี่แหละ อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่รัก จ่ายห้าร้อยแล้วไปเลยนะไป ลุย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับผมไปตกปลานะครับผมส่วนจะตกปลากันอยู่หม่องไหนนะครับเดี๋ยวนะครับก็ต้องไปติดตามรับชมกันไปนะครับผมไปเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวออกลุยกันนะครับเนาะ
จะไปอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ให้ทำไง
ใกล้คริสต์มาสแล้วจะไม่มีอะไรพิเศษให้ เอฟ ซี เลยเหรอ
เอ่อ อ่ะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวกันสักนิดนึงนะครับ <laughs> เพิ่นใหญ่พิเศษมาสั่นโอเคเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ฮึบอ้าอ้าวไอ้เหี้ย <laughs> ผิดชุดเอาใหม่ นี่ไงย่ามาแล้ว <laughs> โอเคชุดพร้อมนะครับขาดอุปกรณ์มา ไปวันนี้ลุยตกปลาครับ โอเคครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ แข้งบอกสด มาคือเขาเดี๋ยวมื้อนี้จะมาตกปลานะครับจะได้ปลาอีหยังไปแจก ชาวบ้านนะครับเนี่ยเนาะก็เดี๋ยวติดตามรับชมอย่ากัดกูเด้ออย่าอย่ากัดเด้อ Santa เด้อนี่ <laughs> Santa เด้ออย่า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 กัด Santa เด้อ <laughs> กางเกงในเขาวิน <laughs> โอเค ลุย อ่ะโอเคครับชุดที่ตกปลาวันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เอาที่ถนัดเลยบ่ต้องเน้นอย่างไรนะครับคันห้าฟุตหกนะครับสายในหลอกกับสิบสองปอนด์นะสายนากับชิ่งกับ จังไหนมันก็กินดอกเอายังไง <laughs> เหยื่อก็เป็นไฮเกรดทั่วไป นะครับ ตกปลาดุกปลานิ่นปลากินพืชได้หมดไปลุย มาแล้วมาแล้วโดนที่ดงนะโดนที่ดง เอา นี่แน่นี่แน่ ดุกปลาดุก ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เนี่ย อือ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ใส่งามใส่งาม ใส่งาม โอ้ใส่งามใส่งาม <laughs> นี่ตัวแรกตัวแรกนะครับผมมาแล้วเอาละปลาดุกตัวงาม ว้าวนี่นี่นี่ปลาแปลกปลาแปลก ปลาทับทิม <laughs> ตัวที่สองตัวที่สองอ่ะโอเคนะครับไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆ Santa ลุย เอาเร็ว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  โอ้ยตัวน้อย ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ มา เฮ้ย ปลาทับทิมเขา อุ้ยใส่นี่กำลังนานหนึ่ง แก้วแก้วแก้วอ่ะนี่ครับ นะครับ เวลาการตกนะครับผมจะย่อนสายนะครับ จะหย่อนสายแล้วก็ใช้เส้น มือเอานะครับคือการดึงสายมาแบบนี้นะครับพี่น้องหลายๆท่านอาจจะหูดีนะครับเนาะนี่ ถ้ามันกินก็มันก็ตึ๊ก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 เขาก็วัดเลยนะครับเนาะ ไปเร็ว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 อุ้ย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 โอ้โห ไปเร็ว เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ย โอ้ยวันตัวใหญ่ปลาทับทิมแว่น โอ้ขอท่าอยู่ตัวนี้ พุละเครื่องโลกพุละ ก็ได้หนึ่งอยู่นะครับเอาเดี๋ยวช่วงนี้ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับภาพร่วมนะครับผลงานร่วมที่เดียวเลยนะครับว่าเราจะได้จักโตแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่ ผลงานร่วมเลยแล้วกันนะครับเนาะโอ้ยฮ้อน หนวดก็เขาดังกางเกงในเขาวิน ว้าวครับพี่น้องครับตอนนี้มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมหลังจากที่ไปตกปลามาทั้งวันครับบอกเลยว่าลำบากมากนะหนึ่งร้อนสองกางเกงในเขาวิน หนวดกับเขาผู้ดังเฮ้ยผลงานนี่ อ่าเติมไปนะ อ่ะโอเคครับผลงานที่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆตากล้องมาดูใกล้ๆนี่นี่เลยครับ เออ กับประมาณหมดแล้วครับเกือบเกือบสิบโลพวกนั้นก็สิบโลหมดแล้วครับผมว่านี่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะแพ็คนะครับเพื่อความสะดวกแพ็คใส่ถุงดีกว่าเนาะใช่ไหม ตากล้องกูไม่พูดเลยเลย อยากให้ตากล้องพูดบ้างอ่ะได้ไหม
ไม่ได้
ไปแจกป้า มา อันดับแรกแจกแจกเพื่อนบ้านก่อนเลย สวัสดีครับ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 ผม นี่ยายมาแจกปลาแจกปลาเอาปลาไปกินนี่
ค่ะ
ยาย เอาไปทำอะไรในปลาเนี่ย
ปลาเนี่ยเหรอจะไปแกงจ้ะ
ไปแกง
จ้ะ
ลูกสาวมีแฟนยัง
มีแล้วจ้ะ
เอาเหรอ ไปไปต่อ โอเคนะฮะที่แรก <laughs> ที่ ที่ทุกคนไม่อยากจะมา หรืออาจจะจำเป็นจะต้องมาครับผมคิดอันดับแรกเลย สถานีตำรวจ <laughs> เอาเลยลุยเลย มาลุย หลายคนก็แจกสองถุงขั้นบอกพ่อคอยมาเอาอีก ไปลุย สวัสดีครับ
สวัสดีครับต่อเรื่องอะไรครับผม
ไม่ติดต่อเรื่องอะไรครับผม ตำรวจทำงานเพื่อประชาชนก็เลยเอาของมาแจกนะครับตกปลาแจกครับผม
มาจากที่ไหนนี่
พี่เป็นสงสัยอยู่กับพวกเป็นเชียงลุงนี่แหละครับผม
เซียนคม เซียนคม โอ
โอ้ยครับผม
้เซียนคมโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนคม
สวัสดีครับจำเสียงได้หรอ
จำเสียงได้ครับ
ขอเอฟ ซี ครับผมผมมอบให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับผมเดี๋ยวก่อนถามก่อนถึงขอหาอีกอย่างนี่คือเลยมาลงพัก
ครับ
บ่ พอดีอันพรบเกี่ยวกับอัน
โอ้
ปลาจากที่ไหนนี่
การกู้เงินออนไลน์หยัง
ปลาจากบอโยชิครับ
โยชิ
ครับ
อ๋อ
แห้งโบกสดครับผม
มีแข้งโบชดเหรอ
ครับผมอ้าวเดี๋ยวไปเอาปลามาแจก เอฟ ซี เพิ่นอีกถุงนึงขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมครับครับ
อีกถุงนึงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันบกคูแขว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ
ครับผม ครับครับผมยังครับผมเอ้ากินป้ลาแซ่บครับผม
เยอะตกป่าสุดยอดเลยครับผมติดตามได้นะครับเด้อ
ครับผม มีแห้งจะทำบุญได้เห็นความดีมีแห้งสุดยอดครับไปกันต่อ พลลา ตกปลาแจก สวัสดีจ้าสาวสวย ว้ายพ่อสาวสวยแล้วบัดนี้ อะไรอยู่คะ นี่ผัวไปนี่
บ่มีจ้าบ่มีจ้าบ่มีจ้า
ไม่เกี่ยวได้วะครับ ไม่จะหักแต่แห้งได้ละ กำลังเล่นฉากเสียงตายอยู่ ไอ้ตกป่ามาแจกจ้ะ
อีหลีนี่
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอามีความสุขหลายๆกินปลา
จ้ายังแน่นี่
มีโปรตีนหลายๆนะ
ยังแน่นี่
ไม่ลูกของเขาหมดดิ เฮ้ยยังกันครับผม อยากได้ปลาบ่สวัสดีครับ ครับผม แจกย่ำแจกย่ำเพิ่น
ขอเชิญหมายเลข
เพิ่นทำหน้าที่ ครับผม
สอง
สุดยอดครับลูกพี่เอาปลาไปกินครับผม
หนึ่ง ศูนย์ สอง ที่ช่องบริการ
ครับผมขอให้ทำงานอย่างมีความสุขต่อไปเรื่อยๆครับผม
สอง ค่ะ
ไปแล้ว เห็นไหม นี่ไงนี่ไงงามบ่ คันงามสีลงนี่นี่
อันนี้มาตามหาแฟนใช่ไหม
แฟนที่หมายถึงคนใช่ไหม
เนี่ยเต็มหน้าร้านเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แหกดากพัดลม เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบิ่งคนงามๆก่อน อยู่ข้างในนี่แหละ เป็นศูนย์ขายอย่างบุญขายรถขายโทรศัพท์ ไป ผู้ใดงามมารับป่าน้ำอ้ายแน่ <laughs> นี่เหรอออกรับหน้าเลย <laughs> คือเบิ่งหน้าอ้ายจังสั่น <laughs> ย่านอ้ายจังบ่เนี่ย ให้เป็น Santa Claus Santa Claus เวอร์ชันเล่าตัวครับผมอ่ะไอ้ป่ามาให้ครับครับผมพ่อกินบ่ล่ะ
พ่ออายุจ้ะ
พ่ออยู่จ้ะเอ้าเป็นคนอีสานบ่ครับ
บ่จ้ะเป็นคนเหนือ
เอาคนเหนือเขาบอกอีสานได้สั่น
ก็บ่ได้อยู่จ้ะแถวนี้ก็เป็นคนอีสานส่วนใหญ่จ้ะ
อ๋อบอกครับ มีมีมีผัวไปครับเนี่ย นี่ไป
โสดตอนผัวเพ้อได้บ่
ห่วยเขาล็อกตัวนี้กันว่าซั่น <laughs> เอาโอเคครับผมไอ้ก็เฮ็ดจังซั่นบ่ได้หรอกมันอันตรายอยู่ <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายครับมีความสุขหลายๆครับผม
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าตอนนี้นะครับ ผมเห็น ครูลุงกับป้าเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานทรงทรงสิเมื่อยอยู่ครับ <laughs> แต่ที่ตวนอยู่นะครับลูกก็บ่มีซอย เดี๋ยวลองเอาปลาไปแจกเพิ่นนะครับเนาะ
ลุงครับสวัสดีครับ เมื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ เอาเอาปลาไว้กินแก้เมื่อยครับเห็นเฮ็ดงานตากแดดกัน ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาปลามาให้ครับปลามาแจกเฮ็ดหยังครับน่ะ อ๋อเฮ็ดดอกกันสั้น ลูกหลานบ่ค่อยมาซอยงานบ่เฮ็ดจังไดบ่ได้อยู่นำบ่ครับ
อ๋อ อยากแก้เหงาปะนะ
อ๋อครับผมเอาปลามาแจกครับไปตกปลามามันได้หลาย
อ๋อ
มันก็เลยจักสิเอาไปยังไงก็เลยมาแจก <laughs> ครับผมเอามีความสุขหลายๆครับ
ขอบคุณหลาย ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับก่อนปีใหม่เลย <laughs> ครับผม
ใจเด้อ
ครับผม เดี๋ยวมันเหลือ ปลาตัวใหญ่ปลาดุกตัวใหญ่ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะ เฮ็ดอีหยังแบบพิเศษพิเศษหาคนมาร่วมสนุกกับผมดีกว่านะครับ เป็นนักร้อง มันต้องฮ้องกับเต้น <laughs> เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่าผู้ใดจะร่วมสนุกกับเฮาจะเต้นกับเฮานะครับให้ม่วนๆฮ่าๆเต็มที่กับชีวิตได้บ่จักคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปหาก่อน พี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่แจกปลา ได้ป่ะเต้นกับพี่หน่อย ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเอาเหลือตัวสุดท้ายตัวใหญ่ ตัวนี้น่าจะเป็นโอ้น่าจะโลโลกว่าหมดแล้วครับโลหน่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวหาคนมาร่วมสนุกกับผมนะครับถ้าเต้นได้ให้ไปเลย นี่เต้นกับผมหน่อยอยากเต้น ไปไปเต้นกัน ส้มขายดีไหมครับพี่
สวัสดีครับ
อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ยอะโควาโด
อะโวคาโดนี่โลสิบห้าบาท
เอาอะโวคาโดไม่ใช่เอาคาโวโด ผู้ใดกล้าเต้นนะผมผมให้เลยปลาตัวยังไงเนี่ยสวัสดีครับเต้นเป็นไหมครับ อยากเห็นคนเต้นไหม ถ้าเต้นบ่ผู้ใดกล้าเต้นขั้นเต้นผมแจกปลาได้เนี่ยเต้นกับผมจะเพียงนะ ได้บ่ เอามันเข้าเจ้าย่านข่อยวะ <laughs> คือบ่กล้าเล่นน้ำนี่ แม่ค้าร้านนี่เด็กกล้าเต้นน้ำผมป่ะครับเนี่ย โอ้ทางนั้นคิดกันอยู่อย่าไปกวนกัน สวัสดีครับน้องๆสวัสดีจ้ากล้าเต้นน้ำอายบ่ ถ้ากล้าเต้นน้ำอายแจกปลาได้ตัวบักไง เต้นบ่ เต้นน้ำยาอายนะงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด เอา นี่ยางหนีหมด เต้นน้ำอายจังหน่อยเนี่ย แม่ค้าขายผักเอาบ่ครับป่า เอาบ่เต้นน้ำผมจังหน่อยเนี่ยโยกจังหน่อยเนี่ยติลิงติลิงนี่สิ
เป็นเนี่ย
ไม่ยอดยังสิก็ได้ละเด้อนี่ไม่ยากบ่เต้นนี่สิน่ะ มานี่มันมันต้องสิเต้นอยู่เนี่ย หนึ่งสองสามงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง โอ้ยตั้งนี้ก็ได้ป่าเนาะหาขวงเอ้ย เอ้าขอให้ขายได้หลายครับผม
สาธุ
ขายดีขายดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับผมขอบคุณหลายๆครับมีความสุขหลายๆปีใหม่นะครับเด้อครับผม
อาแจกขนาดให้ไปมัดหนึ่ง
<laughs> ว่าไปยัง
เอาไปเถอะเอา
ว่าไปยังเอาไว้รถไม่ไม่แลกไม่แลกไม่แลกแจกอย่างเดียวครับผมอ่าสุดยอดครับผมพี่น้องครับ ขอท่าเลยผู้ใดตกปลาเก่งในประเทศไทยนี่นะครับผมมาเจอกับผมนะนะครับเซียนคมช่อง รอกลั่นคันโก่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอเว่นซีบ่มิสเตอร์ทับบ่สมเดย์หรือเมมี่มาหาพี่หน่อยโอเคนะครับผมยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ช่องรอกลั่นคันโก่งกันด้วยแมตช์หน้าเจอกันที่ไหน ติดตามไว้แมตช์นี้ไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้ว แจกแล้วครับ ครับผม จัดระเบียบสังคมก่อน แยกมาแล้วไปกลับบ้าน
เป็นยังไงบ้าง
ถามได้มีใครบ้าเอาหมอนมายัดใส่ตัวเองตอนอากาศร้อนๆอย่างนี้บ้าง มันมีความสุขดีอ่ะ
สุขที่ได้ให้ใช่ไหม
อืมเต็มใจที่ได้ให้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วทำไปเถอะทำอะไรง่ายๆทำทำอะไรก็ได้ที่คนอื่นเขามีความสุขอ่ะนั่นแหละคือ เราได้บุญละ
สู้ต่อไป